กรณีของ TEAMG สักหน่อย
ครับ
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหุ้นร้อนแรงนะฮะในช่วงที่ผ่านมา อ่ะร้อนแรงนี่ร้อนแรงเพราะอะไรและจะร้อนแรงต่อไหม
ครับก็ต้องบอกว่ามีโอกาสร้อนแรงต่อหรือไม่นะครับก็ต้องไปดูนะครับล่าสุดคุณอภิชาติ สมูลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของทาง TEAMG เองนะครับก็มีการเปิดเผยกับทีมข่าวของข่าวหุ้นธุรกิจนะครับว่าโอเคละในช่วงที่ผ่านมาอาจจะเห็นราคาหุ้นของ TEAMG เนี่ยปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องก็มองว่าน่าจะมาจากปัจจัยความเชื่อมั่นของนักลงทุนนะฮะประกอบกับมีการเบิกจ่ายงบประมาณในปี สองพันสิบเจ็ด มากขึ้นแล้วนะครับแล้วก็บริษัทมีโอกาสได้งานที่มากพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการรถไฟทางคู่นะฮะโครงการรถไฟฟ้าแล้วก็หากงบประมาณปี สองพันหกสิบแปด ออกมาอีกนะฮะ ก็จะมีงานที่บริษัทเนี่ยสามารถที่จะ ได้โอกาสมีโอกาสได้เพิ่มเติมนะครับเพราะที่ผ่านมาก็ถือว่า TEAMG เองก็มองไว้หลายโครงการด้วยกันนะครับอันนี้เป็นเบื้องต้นก่อนว่าเอ๊ะไอ้ที่ราคาหุ้นปรับตัวขึ้นมาเนี่ยเป็นความเชื่อมั่นตรงนี้หรือเปล่านะครับว่าเรื่องของงบประมาณที่ออกมาแล้วก็ศักยภาพของ TEAMG เองก็มีโอกาสที่จะได้งานที่มากขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามนะครับในแง่ของครึ่งปีหลังปีนี้นะครับก็มีการตั้งเป้าหมายการเติบโตของรายได้นะครับมากกว่าปีที่แล้วนะครับประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยงานในมือหรือว่า backlog นะครับปัจจุบันมีอยู่ประมาณสัก ห้าพัน ล้านบาทก็คาดว่าสิ้นปีนี้นะครับก็น่าจะมี backlog เพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งพัน ล้านบาทก็รวมๆแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณสัก หกพัน ล้านบาทนะครับแล้วก็หากโครงการตามงบประมาณปี สองพันสิบแปด ออกมาอีกนะครับตามการคาดหมายที่วางไว้นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นโครงการรถไฟทางคู่โครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงก็จะช่วยเพิ่ม backlog ให้บริษัทเพิ่มขึ้นอีกด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ นะครับแล้วก็นอกจากนี้ฮะในส่วนของโครงการการออกแบบท่าอากาศยานเชียงใหม่แห่งที่สองนะครับมูลค่าของงานออกแบบประมาณหนึ่งร้อยล้านบาทขณะนี้ก็ใกล้ที่จะส่งงานงวดท้ายๆของการออกแบบแล้วนะครับหลังจากนี้ก็จะมีการนำแบบไปประมูลเพื่อหาผู้รับเหมาซึ่งบริษัทก็จะเข้าไปรับงานเรื่องของการควบคุมในแง่ของแบบตรงนี้ต่อไปด้วยเช่นกันนะครับ
นอกเหนือจากท่าอากาศยานเชียงใหม่ก็จะมีโครงการขยายท่าอากาศยานภูเก็ต ด้วยเช่นกันนะครับก็คาดว่ามีโอกาสที่จะได้งานออกแบบเนี่ยค่อนข้างสูง
ครับ
โดย เอ โอ ที ก็มีแผนที่จะขยายขีดความสามารถของสนามบินภูเก็ตนะครับด้วยวงเงินลงทุนกว่า แปดพัน ล้านบาททั้งโครงการส่วนต่อขยายอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศรวมไปถึงงานก่อสร้างอาคารเทียบเครื่องบิน ที่จะสามารถรองรับผู้โดยสารได้เพิ่มขึ้นอีก ห้าล้านห้าแสนคนต่อปี แล้วก็ยังมีงานโครงการ สายรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตก ช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยถึงบางขุนนนท์ ที่บริษัทเองก็ได้รับงานมาจากช.การช่าง ผู้รับสัมปทานรายหลักนะครับในการเข้าไปช่วยในงานด้านออกแบบให้ผู้รับเหมามูลค่างานเนี่ยประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท รวมถึงงานโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ช่วงเตาปูนราชบูรณะ ที่ก็ได้รับงานมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ นอกนั้นเนี่ยงานโครงการใหญ่อื่นๆก็อยู่ระหว่างการติดตามผลแล้วก็รองงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ออกมาก่อน แล้วก็พร้อมกันนี้เนี่ยทาง TEAMG ได้มีการ ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับทางไทยคม นะฮะ ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นผู้ตรวจสอบคาร์บอนเครดิต
อืม
โดยก็ต้องถือว่าเป็น เทรนด์ใหม่ของโลกนะฮะในแง่ของโลกธุรกิจ ซึ่งก็ตรงนี้เองเนี่ย เอ็ม โอ ยู จะนำไปสู่ความร่วมมือนะฮะที่เกิดขึ้นหลังจากนี้แล้วก็จะเป็นมูลค่าเพิ่ม ต่อตัวของ TEAMG อย่างเป็นอย่างมากด้วย
อืมนะครับนะแล้วก็นอกจากนี้ก็มีเรื่องของตัวของที่ไปร่วมกับดิโต้ด้วยนะครับในฐานะผู้ถือหุ้นใหญ่ด้วยนะครับก็มีโครงการหลายโครงการนะครับที่คาดหมายไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟทางคู่เฟสสอง ห้าเส้นทางครับรวมก็ประมาณสัก สองจุดสองสี่ แสนล้านบาทนะครับที่รอประมูลด้วยครับแล้วก็มีโครงการนะฮะอย่างที่บอกครับมันมีรถไฟทางคู่ที่ย่อยๆอยู่ประมาณห้าเส้นทางด้วยกันนะครับก็มูลค่าเนี่ยครับอย่างที่บอกประมาณ สองแสนสองหมื่น กว่าล้านบาทก็เป็นเป้าหมายของทาง TEAMG ที่จะเข้าไปร่วมในงานพวกนี้ด้วยเช่นกันนะครับ
ก็ถือว่ามีโครงการเยอะทีเดียวนะฮะสำหรับ TEAMG ราคาหุ้น
ครับ
ก็ปรับตัวขึ้นมา ตอบรับอย่างน่าสนใจเช้านี้ก็บวกไปต่ออีกประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
แต่ก็ต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้คือราคาเนี่ยมันทรุดต่ำลงมามาก
อืม
แล้วก็ยามที่ตลาดเนี่ยมันเริ่มมีสัญญาณบวกกลับมานะฮะพวกบรรดาหุ้นที่เรียกว่ามี backlog หรือว่ามีงานใน pipeline เนี่ย
อืม
รออยู่แต่ราคาหุ้นอาจจะ underperform ก่อนหน้านี้ก็ถูกกลับมาซื้อ
ครับ
ใหม่อีกครั้งฉะนั้นพอถูกกลับมาซื้อเนี่ย
อืม
มันก็นะฮะเป็นลักษณะของการดันส่งหุ้น
อืม
จากระดับที่มันทรุดตัวลงไปต่ำมากเนี่ย
ครับ
นะก็พุ่งทะยานขึ้นมาอย่างรวดเร็วก็ TEAMG เป็นหนึ่งในนั้นก็น่าจับตามองครับในเชิงปัจจัยพื้นฐานก็ดูแล้วมีพัฒนาการสำคัญเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
อืมนะ